ครับวันนี้ก็ได้พาคณะ professor มาจากอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย Bowling Green State University นะครับเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐของอเมริกา ซึ่งเป็นนักศึกษาวิชาเอกคณิตศาสตร์นะครับที่มาจากอเมริกา ก็เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับอเมริกา ซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรรวมกับโรงเรียนสรรพวิทยาคมนะครับ ให้นักศึกษาเหล่านี้ได้มาฝึกประสบการณ์ฝึกสอนที่โรงเรียนสรรพวิทยาคม แล้วก็ในอนาคต คุณครูของเราก็จะไปฝึกที่นั่น แล้วก็นักศึกษาเขาก็มีโอกาสฝึกงานระยะยาวเป็นปีหรือเป็น 3 เดือนต่อภาคเรียนเนี่ยก็จะได้ มาดูก่อน ตอนนี้เขามาดูก่อนแล้วลองฝึกสอนแล้วนะครับ แล้วก็เขาสนใจที่จะมาสอนที่โรงเรียนสรรพวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ EP นะครับ ก็จะให้เขาได้สอนเป็นวิชาคณิตศาสตร์ครับ
ค่ะ คือการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือว่าฝั่งเรานี่ก็จะคือส่งอาจารย์เข้าไปศึกษาที่นู่น
ครับก็ทาบทามเขาว่าเราทำข้อตกลงร่วมกับ เป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรและก็โรงเรียนสรรพวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนในเครือข่ายนะครับ ก็จะมีคุณครูเรานะครับที่จะได้โอกาสไปที่นู่น ไปสอนในมหาวิทยาลัย หรือโรงเรียนที่เขากำหนดให้เราไปฝึกในการสอนนักเรียนที่อเมริกา ขณะเดียวกันตอนนี้ตอบรับเขาแล้วนะครับ ว่านักศึกษาเหล่านี้มีโอกาสเข้ามา ทดลองสอนที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมได้ แล้วก็ฝึกสอน เราก็จะให้ host เขานะครับให้อาจจะเป็นค่าตอบแทนเขาบ้าง แล้วก็ให้ห้องเรียนให้เขาสอน ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของคนไทยเรานะครับ ที่จะมีชาวต่างชาติซึ่งเป็นเจ้าของภาษาด้วย แล้วก็วิชาเอกคณิตศาสตร์ ซึ่งก็คณิตศาสตร์เป็นสากลอยู่แล้วนะครับ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เรียนเหมือนกันทั่วโลก ก็ได้โอกาสคุณครูที่เป็นเจ้าของภาษามาสอนด้วย ก็ถือว่าเป็นโอกาสของโรงเรียนสรรพวิทยาคม และก็คนอำเภอแม่สอดและอำเภอใกล้เคียงที่จะได้โอกาสดีๆครับ
ค่ะ อย่างคนของเราที่จะไปนี่ทางโรงเรียนมีการคัดเลือกไงคะผอคะ
ผมสมัครคุณครูไว้นะครับ คุณครูหนุ่มๆอายุสัก20กว่าบรรจุใหม่ๆ เตรียมไว้2คนนะครับ ว่าเขาจะไปหรือเปล่าเขาสนใจแล้วมี2คนละว่าถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะส่งเขาไปฝึกที่โน่นนะครับ
คืออย่างนี้นะครับ โรงเรียนสรรพวิทยาคมเนี่ยเป็นเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร และนักศึกษาเหล่านี้มาจากมหาวิทยาลัย Bowling Green State University มลรัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกา เป็นนักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ นะโดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็โรงเรียนสรรพวิทยาคมโดยท่านผู้อำนวยการให้ความร่วมมือที่จะให้นักศึกษาเหล่านี้เนี่ยมาศึกษาดูงานและในอนาคตข้างหน้าก็จะให้มาฝึกสอน และก็ข้างหน้าไปกว่านั้น ถ้าเขาอยากจะกลับมาเมื่อเรียนจบแล้วมาทำงานในประเทศไทย โรงเรียนสรรพวิทยาคม และโรงเรียนเครือข่ายในจังหวัดตากเนี่ยก็เป็นที่ที่สนใจที่เขาจะมาใช้ประสบการณ์ชีวิตอย่างน้อยก็1 ปีการศึกษา สอนคณิตศาสตร์ สอนภาษาอังกฤษ อันสิ่งเหล่านี้ก็นับว่าเป็นประโยชน์มากๆ ที่จะทำให้เครือข่ายทางด้านการศึกษา โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์นี้ได้กว้างขวางขึ้นนะฮะเมื่อเช้านี้ก็นักศึกษาได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนให้เข้าไปทดลองสอน ไปสังเกตการสอน แล้วก็ดูกิจการบริหารของโรงเรียนในโปรแกรมนานาชาติ ในโปรแกรม Mini English Program และก็ในห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิตนะฮะก็นับว่าได้ประโยชน์มากๆครับ
Well, our professor, Dr. Matney, established a relationship with KPRU and Dr. Yupidi, and we came here to observe a math camp that they put on for local schools. And we want to take that math camp back to America and do our own version of the math camp. So initially, that's why we come here. And then we also reached out to other schools, and we bring American idea of how to teach fractions via a game to students. So we are all future math teachers. And so we brought this game, and we teach three different classes on how to do this fraction game, and also observe the Thai classroom and bring it back to America and reflect on our own teaching styles here. But initially, it's for the math camp that we want to do ourselves in America.
So we have many things that we can learn from one another. We want to explore cooperation and understanding good teaching methods, how students can come to learn better. We will look at not only how we learn, but what we're learning. Specific to our project here today, we learn about the mathematics, and we're also going to explore some students from Bowling Green State University coming to teach in Thailand at Rong Rien Sap. And we're very excited about our collaboration with the school. We visited the school today, and I have visited the school before, and we hope to have a lot of collaboration and some students to also graduate from the school and <clears throat> work with KPRU and BGSU to get various degrees that are collaborative.
นี่ก็เป็นความต้องการของสองมหาวิทยาลัยที่อยากจะเรียนรู้ร่วมกันในแง่ของการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ก็เป็น เรื่องโชคดีที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมได้เข้ามาร่วมในเครือข่ายนี้ด้วย นะฮะเพื่อที่จะให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยโบลิ่งกรีนส์ได้ทราบว่าการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาของประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไง นะเมื่อเช้านี้นักศึกษาเขาก็ได้เรียนรู้ว่าที่ห้องเรียนปกติ รวมกระทั่งหนึ่งห้องเรียนพิเศษที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมเนี่ยมีวิธีการสอนคณิตศาสตร์อย่างไร ก็จะนำเอาความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้ประยุกต์ใช้เพื่อที่จะให้เกิดความ เข้าใจร่วมกันได้มากขึ้น นะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็ ในโอกาสข้างหน้าอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือว่านักศึกษาเหล่านี้ก็อย่างน้อยถ้าพูดถึงว่าถ้าเรียนจบที่โน่นเนี่ยอยากจะมาทำงานที่ประเทศไทยจะมาที่ไหน ก็นึกถึงแม่สอด นึกถึงโรงเรียนสรรพ นี้ก่อนล่ะนะเพราะเคยมาทำงานมาเคยมาทดลองมาสังเกตการสอนครับ